มีเซอร์ไพรส์ให้แบบเนี้ยอยากจะบอกรักกันทุกวันใช่ไหมน่ารักแบบเนี้ยต้องตอบแทนด้วยซีซ่าอร่อยเต็มคํากับเนื้อแท้ๆชั้นดีให้เราบอกรักกันได้ทุกวันเลยไงซีซ่าข้ายอมตายข้ายอมทําทุกอย่างต่อให้เจ้านางอยินยาเอาดาบมาแทงค่าร้อยเล่มพันเล่ม ข้าก็ยอมข้าขอแค่ชีวิตดาราน้อยดาราน้อยยังปลอดภัยท่านรู้ได้ยังไงถ้ามันคิดจะเอาชีวิตดาราน้อยมันต้องส่งร่างกลับมาแล้วนี่มันจับตัวไปเพื่อต่อรองกับเรา นรสิงห์พวกนรสิงห์หรือเปล่าไม่ว่าใครข้าจะต้องเอาตัวหลานของข้ากลับมาให้ได้แต่มรันมาเจ้าต้องเข้มแข็งเจ้าต้องเข้มแข็งให้สมกับเป็นเมียของแม่ทัพติดสาเป็นน้องของเจ้าปร,รันมา รับอยู่ที่วิหารสีพิสยาข้าต้องการคําตอบว่าสิ่งใดข้าถูกห้ามไม่ให้เข้าไปในนั้นมีแค่ปรันมาที่เข้าออกได้กับนักบวชนักบวชสีพิสยามีนักบวชหญิงชื่อเมืองมากเป็นคนดูแลทุกอย่างที่วิหารหลวงแล้วก็หอขวัญเมืองแล้วถ้าเราจับนักบวชหญิงมาริดเค้นความลับละ่ะ เออาจจะใช้แต่กำลังนะศีรษาเจ้ารู้ไหมนักบทย่อมถือสัตว์ทุกคนยอมตายแทนคลายความลับสำคัญและเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็จะหมดหนทางในการทำลายกำแพงเมืองดาบง้างปากคนบางคนไม่ได้ความไว้ใจต่างหากคือจุดอ่อนของมนุษย์ห,หลักแหลมรอบคอบเสียดายที่แม่ทัพของข้านั้นมีฝีดาบที่เกลี้ยวกัน แต่ด้อยด้านสมองหัดเรียนรู้จากเจ้านางซะบ้างความงามกับไหวพริบนั้นไม่แพ้กันเลยไหวพริบของข้าหรือจะสำคัญเท่ากับพลังกำลังของท่านพร้อมกับเหล่ากองทัพนักรบของศรีรษา,าที่พร้อมจะค้นบัลลังก์ปรันมาไม่ต้องห่วงเจ้านางข้าสัญญาว่าข้าจะตัดหัวปรันมายกให้ท่าน âu hủa mình mới sẵn quê pháp hèn Đà Lạt nói lại cho mày. Vẫn mới chưa cho Đà Lạt nói lời. ทำไม้ทับตามหาต่อไปอย่าหยุดจนกว่าจะได้ตัวดาราน้อยกลับมาแล้วเ้าจะกลับไปมองหน้ามาันมาได้ยังไงทุกลมหายใจของน้องน้อยมีแต่ความหวังว่าจะได้กอดลูกอีกครั้ง อันนี้ลูกคงเรียกหาแต่ข้าแล้ว จะกินยังไงจะอยู่ยังไงเลามันทำร้ายลูกข้าหรือเปล่าข้าทำให้เจ้าแตลาน้อยถุกจับตัวไป ข้าผิดเองไม่ใช่ความผิดของเจ้าพินทุแต่เป็นความเลวของพวกมันที่ร่วมกันเกาะกรรมชั่ว เขาจะต้องกลับมาพร้อมกับสิ่งที่ข้ายอยากรู้ที่สุดอาจเป็นเพียงการเวลา รำพ,พันยงยงใหญ่เรามื่จากด้วยความรักที่ฉันนั้นมีต่อเธอที่นำทางแล้วพบเจอทุกชาติไปแค่มีเธอคอยรำพัน ชอฉันไว้ให้รับรู้สึกหัวใจวันพรุ่งนี้มาต้องพบเจออะไรไม่วันไวเพียงข้างกายฉันมีเธอต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร่ก็ยอม แค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอหากจะตายก็ยอมยอมตายเพื่อเธอใจดวงนี้อเท่านกลับมาทำไมกลับมาทำไมถ้าไม่มีดาราโน้อยน้องน้อยพี่ชายรู้นะว่าน้องน้อยจะปวดแค่ไหน พี่ชายเองก็รู้สึกไม่ต่างไปจาก,กน้องน้อยดาราน้อยข้าต้องการดาราน้อยพาลูกกลับมาให้ข้าดาราน้อยคือหัวใจของเราสองคนพี่ชายสวดมนต์ภาวน,นาขอให้ลูกปลอดภัยใช่พี่ชายนะน้องน้อยดาราน้อยจะต้องไม่เป็นอะไร

นักบวชหลายคนเดินทางมาจากแคว้นต่างๆเพื่อสวดมนต์ให้สีพิษยาพวกท่านมาจากที่ใดกันบ้าง ราชินีแห่งแคว้นพานาสีส่งข้ามาร่วมสวดมนต์ให้แผ่นดินท่านส่วนนักบวชตาบอดบำเพ็ญศีลในป่าอย่างข้าก็ทุดมรมอนแรมไปทั่วเพื่อจะได้ภาวนาต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นักบวชตาบอดอย่างท่าน คงจะลำบากมากกว่าจะเดินทางมาถึงที่นี่ตาข้าจะมองเห็นหรือไม่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคใจข้าตั้งหากแหละที่เป็นพลังมีศรัทธาแรงกล้าย่อมจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ข้าขอสวดมนต์ที่สีพิษยาข้าก็ปิติเหลือเกินเรา ขอต้อนรับนัก,นกบวชต,ตัวแทนความดีทุกคนข้าขอสวดให้ดินแดนของท่านในยามสงครามเช่นนี้เกิดมาเป็นนักรบก็ต้องทำทุกอย่างให้มันชนะถ้ามันเป็นศัตรูสิ่งเดียวที่มันจะต้องได้รับ คือความตาย